เขาจะเราไม่ยิ้มให้อะ
มายิ้มให้
อะไร
ถ่ายรูปขอไลน์
ขอไลน์นะ
ถ่ายรูปขอไลน์อันนี้ทำจากลูกมะพร้าวนะฮะ สวยมาก
สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็พามางานตูมกาครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวงานก่อนนะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปเลย Let's go โอเคครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปงานนะครับผมก็วันนี้คนเยอะนะครับวันนี้ก็ขออภัยขอโทษทีนะครับผมก็ใส่แมสกันหน่อยช่วงนี้โควิดนะครับผม นะครับผมก็เป็นงานตูมกาประจำปี ของจังหวัดยโสธรนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมก็ถ่ายคร่าวๆก่อนนะครับช่วงนี้โควิดเยอะเหลือเกินนะครับผม ก็ผมหายไปหลายวันแล้วครับก็ประมาณปีหนึ่งแล้วครับผมก็ได้ไปเก็บตังค์มา ทำช่อง นะครับผมก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชม เดินรอบๆก่อนนะครับช่วงนี้นะครับก็ไปกันเลย Let's go โอเคครับช่วงนี้ก็คนเยอะนะครับช่วงนี้ก็มี พี่ๆน้องๆก็เข้ามาชมได้ครับใครมีครอบครัว ก็มาถ่ายรูปได้แล้วครับผมก็รับถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับผม ก็วันนี้ ไม่หล่อนะครับผมก็ ไม่มีคู่แล้วครับผมก็โสดนะครับผมก็
โสดมากี่ปีแล้วบอกเขาหน่อยดิ
โสดมา 6 ปีแล้วครับผมปีนี้ปีที่ 7นะครับผมก็ยังไม่มีแฟนนะครับผมก็ใครอยาก
6 ปีแล้ว ยังไม่มีแฟนนะ
ติดต่องานถ่ายรูปหรือ
ติดต่อหน้างาน
ติดต่อทำคลิปก็
ติดต่องานอะไรก็
ฮะงานทำคลิปดิ
อ๋องานทำคลิปนะครับไม่ใช่งานอันนั้นนะ
โอเคโอเค
<laughs> โอเคครับไปเลยนะครับ
ไปเลย
ดูนะฮะ ต้นนี้ก็สวยมากนะฮะ จากอะไรนะ จากหนองหินนะฮะหนองหิน ก็ภาพอาจจะเป็นแฟลชนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับ frame rate สูงไว้นะ มันก็เลยเป็นแฟลชนะ เดี๋ยวเราจะดูในกล้องใหญ่เอาแล้วกันนะฮะดูเลยครับ อันนี้ทำจากลูกมะพร้าวนะฮะ สวยมากครับ ก็มีทุกประจำทุกปีนะฮะ ต้นนี้ก็สวยฮะเดี๋ยว เราไปชมต้นหน้าต่อนะครับ มึงไปถามเขาเลยว่าเขารับถ่ายรูปไหม
ครับถ่ายรูปไหม
เอาไปถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูป
ให้ผมถ่ายให้ เอาดิรับถ่ายรูปเขาก่อน
เขาบอกผมมาตีเขาเนี่ย
วะ
ถ่ายผมเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้โอเค มือกล้องกูไหม เอาถ่ายมันคุ้มค่า ส่งรูปทางไลน์นะฮะ
062 11459
สุดไหมเนาะ
เอาไง ว่าไงกัน
สุดไหมเนาะ
สุดไหม
สุดไหม
ถ่ายรูปขอไลน์ถ่ายรูปขอไลน์ถ่ายรูปขอไลน์
ออนไลน์นะ สามารถทำเอา
สามารถทำได้กับไอ้ต้นนะครับ สูตรนี้นะได้ผล
ทำได้ไม่ทั่วไป
แต้วแล้วครับผม
นะได้ผล
แล้วเด็ก
ได้หนึ่งแต้วแล้ว
ได้ไลน์ป่ะ มีกล้องก็หล่อด้วย
วันนี้ก็
ได้ไลน์ปะ
รับงานทำนะครับผม
โอเค
เดี๋ยวรอรับแอดพรุ่งนี้ส่งรูปให้เขานะครับผม
โอเคโอเค
ในอันนี้รอดให้
เฮ้ยอันนี้มีไฟสีแดงด้วยปะ ไฟเป็นสีแดงด้วยปะดูดิ หลอดสีแดงนะฮะ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วดูไอ้มันในต้นครับ
ได้แท้
ได้แล้วได้แท้ได้แท้ ได้แท้
มึงแน่ได้หลายคนแท้
เขาจะเราไม่ยิ้มให้นะ
มายิ้มให้เอา
อะไร
ได้หลายคนแท้มื้อนี้
อย่างของมึงนี่
จบแล้ว ครับถ่าย
ได้แท้
ช่องทางในการเอารูปยังไงครับ ไลน์ <laughs> ขอไลน์ ตุ่มกลาก็ประมาณจะเป็นน้ำเต้านะครับทำมาจากหลอดไฟนะครับ สวยมากนะครับ นะครับ ก็เจาะรูนะครับแล้วเอาไฟเข้าทางในนะฮะ ตรงนี้ก็ต้นเล็กนะครับ นี่แตกหมดแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นของปีก่อนนะครับ ไปดูเขาเวียนเทียนในวัดเนาะ
ไปนอนเวียนเทียน
ไปเราจะไปดูสาวๆนะครับเวียนเทียนในวัดนะฮะ
ก็ไปกันเลยน้อง อ้าว
เอาน้ำคว่ำว่ะ <laughs> โอ
โอ้หาขวบ้
ยเวรตะไลเอ้ย
รถได้หรอ
ครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะวัดนะฮะเราไปดูเสาเวียนเทียนกันนะครับ เออน้ำกู
โอ้ เอาแม่ให้มันกินพ่อกัน โอเคครับผมก็ได้เข้ามาวัดพัดแล้วครับผมวันนี้ผมมาเวียนเทียนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
งูนี่วะ
subscribe ช่องผมด้วยนะครับ OGI นะครับผมก็ใครกด ไลค์ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะมีของแจกนะครับผม
ก็ไปกันเลยเนาะ
เข้าใจไหม เข้าใจไหมเฮ้ยเย็ดโดพอซา
ฟอร์ซ่านะฮะ
300
รถที่มันอยากได้เสร็จแล้วฟอร์ซ่า
พอซา เจอ X Max กู ซ้ำกันหมด ก็เข้ามาวัดก็ไม่ให้เสียงดังนะครับผมก็ใส่แมสด้วยนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดนะครับผม
เนี่ยฮะเรามาดู
อ๋อหนังกระติกมึงผลคนยิงหุ่น
แต่
เอาทำบุญเบิดนะครับผมมีแบงค์
ขอแต่ กล้องนี้แหละโอ้โห
50ครับผมจะทำบุญนะครับผม
50ทำบุญไปเลย
ให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า
เท่าไหร่3 50หยิบมา3ดอกเลย
น้ำตาไหลต่อลูก เช้าต้องถูกฆ่าเชือด
ได้ดอกไม้มาแล้วนะฮะ เกือบแพงนะ <laughs> โอ้โหเกือบแพงมึงซ่อนเกือบ
มูลพัฒน์
รองเท้าไม่ให้เกือบนะรองเท้า อีสานเล่าแตก นะครับ เห็นเสาเวียนเทียนไหมต้น เห็นไหมแม่งทำไมภาพมันมืดจังเลยวะ เฮ้ยมึงอธิษฐานว่าไงวะ อธิษฐานว่าไง เนี่ยถามไม่ปาก
อธิษฐานว่าได้เมียงามๆ
โอ้เด็กเองนะ
ขอได้เงินรวยๆเฮ็ดธุรกิจพันล้าน การค้าการขายให้ รุ่งเลิศลุ้นปื๊ดลุ้นปื๊ด
กูว่ามึงเอาหมอนมานอนแล้วฝันเอาดีกว่าไหม ฝันแล้วมึง เฮ้ยเขาเดินกี่รอบวะ สาม โอเคนะฮะ3 รอบแล้วนะ อันนี้เฮียแม่งเดินเร็วชิบหายเลย
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้มา เที่ยวงานตูมกาแล้วก็มาเวียนเทียนก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คอร์ส 2,000 นะครับผมผู้ติดตามนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็จะลากลับไป นอนพรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อนะครับผมก็ let's go ไป